อืม
เดี๋ยวขึ้นไปเฮียนก็งามๆอ๋อมันสิเป็นเฮียนสิสีผู้หญิงก็สีว่าสีสีนี่ล่ะเพิ่นว่า
เออ
บัดนี้ผู้ชายเป็นผู้เห็นแหมก็เลยว่าเอาหาใส่รถแล้ววางซั่นเที่ยวเดียว <laughs> จบเลย
<laughs> มันถืกสามตัวตรงๆเลยเด้นั่น544เลยเด้
เออ ครับ ครับ
โอ้ยค่ะ
เกว่าจะได้
งวดหน้าตามใหม่ว่าซั่นอัน
ครับ
FC ว่า
ครับ
บางคนก็บ่ทันเห็นของพ่อรัตน์พ่อรัตน์ก็เพิ่งมาออกงวดนี้เนาะ
ครับ
ที่ผ่านมาบ่ได้มาเนาะบ่พ้อกัน
ครับแม่นอยู่
ห้องก็ได้กลับมาออกนะคะ ออกแต่โดนพุ่นนั่นตำนานผีตาลุบแม่นบ่ค่ะ
ครับ
ที่ว่าอยู่หน้าเป็นแสงเฮาไปหน้าพ่ออยู่เนาะได้กี้เนาะ
ครับครับ นั่นล่ะ น้ำมันสิไหลลงไปห้อมพุ่นล่ะหม้องไว้เบิ่งที่พุ่นล่ะ
โอ้ แม่นบ่
คลองเพิ่นเที่ยวไป
สิบ่ได้ไปนำฮอดหน้าพุ่นบ่บาดนี่อันเป็นแสงขึ้นวันพระว่าซั่น ตำนานผีตาหลุบนะคะ พ่อเคยเห็นบ่เคยเห็นแสงบ่
บ่เห็นไหมครับโอ้เห็นอยู่แสงมันแต่นี่มันบ่ใครเห็นเพิ่นหรอกเดี๋ยวนี้
อืมเห็นเห็นแต่หึงพ่อ
แต่กี้เห็นอยู่ โอ้ยหลายปีแล้ว เดี๋ยวนี้บ่ใครเห็นเพิ่นนี่
อืม
เดี๋ยวนี้
หลายปีแล้ว
มันหลายปีแล้วแต่เห็น โดนๆก็เห็นในทีหนึ่งนะเดี๋ยวนี้มันบ่ใครเห็นเลยทั้งเฮาบ่สนใจพร้อมนะ เฮาอยู่ดีสำบายเพิ่นก็อยู่สำบายก็เลยจะเป็นได้ล่ะ
อืม ได้เลี้ยงเพิ่นบ่ค่ะบาดนี้
เลี้ยงครับ
เลี้ยงแบบใดค่ะ
เลี้ยงกันเราให้ใกล้ตัวนี่แหล้ว ขึ้นลงธรรมดาเฮานี่แหละเลี้ยง
อืม
เฮาก็เว้าอ่อนนั่นแหล้วปู่เอ้ย
ค่ะ
เว้ากับปู่นี่ล่ะอยู่นาก็ได้
อืม
เฮาเฮ็ดนาเพิ่นก็บ่มี สิ่งที่บ่ดีเฮาก็ให้บอกเพิ่นเพิ่นก็เบิ่งรักสมรักษาจังซี่นะ
อืมอืม
นั่นล่ะให้เบิ่งเอาแยงเอาก็มันนั่น ลูกเต้าเป็นผู้เฝ้าผู้แยงให้ได้ก็เว้าไปกับเพิ่น
เมื่อวานนี้ก็มาหาพ่อฝันว่าจั่งใดก็เห็นช้างเห็นช้าง
ครับ มื้อวานนี่ก็ฝันว่าเห็นช้างแล้วว่าไง
จ้า
ช้างมันตัวอ้วนมันขี่ช้างขี่ช้างถางป่า
อืม อืม
เอาขอนนั่นขอน แจ้งไปแจ้งมาแล้วต้นไม้ล้มเป็นเหล้านี่แหม
<laughs>
คือมือมาโค้ขวดนี่ปัวเปี้ยปัวเปี้ยลง งูก็ สร้างเก้าแล้วน้ำก็มันโตใหญ่เนาะผมก็ตีเก้าเลยล่ะ
อืม
ผู้ชายก็หาตอกหาเก้าเก้าหาเลยล่ะ บัดนี้ศูนย์มันขึ้นแสดงว่าเพิ่นได้ถือแล้วงวดก่อนน่ะ นี่มันดันไปยัง ผมมันยังขึ้นอยู่เลยผมยังมันนอนขึ้นอยู่เลย กูให้ถือแล้วมึงก็ยังไม่ดันไปอีกสิ
เพิ่นสิสูนว่าพ่อบ่ซื้อติ
ก็กลายเป็นศูนย์ แม่น คือสิวางซั่นบ่ล่ะ
ให้544คือบ่ซื้อ
ครับ สิศูนย์แม่งแต่ว่าเห็นบ่ได้ศูนย์มัด
เราก็ใจร้ายตั่ว
มีศูนย์โอ้ยศูนย์คักศูนย์แน่ยังมาเว้ยศูนย์
ศูนย์คักศูนย์แน่ศูนย์บ่บันยะบันยัง
ก็เลยเอาจับศูนย์มาใส่บักเก้าหาตัวบัด
อื
<laughs>
มมีเงิน200
เฮ้ย
มีเงิน200พ่อก็เลยไปซื้อ95
ครับ
544ก็บ่ซื้อจัก10 บาทแน่เนาะ
ก็บ่ซื้อจัก 10 บาทโอ้ยก็
อืม
เลยบัดนั้นจำเอาแต่เอางวดใหม่
ยามใดสิได้ฝันต่องวดบัดนี้พ่อ
มันต้องมาละ มันสิดวงที่เขาแล้วผมว่า
โอ้ยเข้าเลยเนาะสามตัวเนาะ
ที่ของกับปู่ครับ
เออ
เฮ้ยไปขอแบบใดพ่อไปนำแบบ
บัดนี้ เอาก็นอนเอาเสียแล้วให้ไปถืออยู่แต่ว่ามันปัจจัยมันก็น้อยก็จะบางสิ
เออ
ปัจจัยซื้อก็น้อยแต่ว่า บ่ชัดเจนปานใดเอาไปแม่นกว่านี้สิบอกว่าสินะ
คันซื้อ544 100 100นั่นได้เลยเด้
โอ้ย ว่าจากว่ามันคะนิ่งบักสร้างนี่ล่ะบักมันเฮ็ดคักๆนี่สร้างนี่ก็ได้
จักมาเฮ็ดหยังสร้างนี่วะ
จักมาให้ยังมาบังเฮาอย่างนี่สร้างมันก็ถือของมันนี่ผมอ้วนมันก็ได้43ปีบ่
เออ
อืม
44มันก็ถือแล้ว
แม่น
ก็เพิ่นก็ลดให้แต้มนึงมันยัง
เอ้า43อย่าง44
แม่นครับมันก็ถือได้เนาะ
อืม
อืม
แม่นก็ยังว่า 44ก็มีแล้ว
แต่ว่า กูสิลดให้มึงแต้มนึงมึงสิปัญญาเอาบ่คือสิว่าจังซี่เพิ่นก็สิว่าเนาะ
เออ
อืม
นี่เรามาหลอกกันตัวนี้แล้วก็เลยบังนิดเดียวเลยแต้มเดียวนี่
อืม
นี่ล่ะ
อืม
มันก็44แล้วบักอ้วนก็ได้ขึ้น44เพิ่นก็44แล้วเนาะผมว่าบ่สร้างแล้วมันว่า43แหม
บัดนี้พ่อไปใส่อิหยังเกาะ
บัดนี้ก็ใส่บักพุ่นแล้วสร้างกับสร้างพุ่นแล้วบัดนี้
สร้างกับสร้างมันสิมาอีกบ่งวดนี้
เดี๋ยวมื้อแลงก็จะรู้จักมื้อแลงฝันต่อกัน เขาเว้าเอาแล้วบัดนี้
อา
ให้ถืออยู่แต่ว่าลูกบ่ได้เด้บัดนี้สิวางสิเอาไหม
อืม อืม เอาไหม
จ๊ะจ๊ะ สิวางสิขอ ว่าจะได้ก็ยอมรับผิดก็สิวางสิกูให้แม่มึงไปศูนย์ใส่กูก็แล้วก็สิว่าไปตัวเนาะ
เออ
ในความฝันไปทั่วทิพย์ทั่วแดนแล้วเนาะ
เออ
กูให้เออครับมึงยังแป้หนีอยู่ก็สิว่าอีกแล้ว
เออ
จับตัวนั้นมันก็จับถืออยู่ล่ะ
โอ้ยคัน445เบิกทรัพย์ก็สิได้นำอยู่ดอก 45 44แล้วบ่มักเนาะ
อ๋อ นั่นล่ะ เออ
เออเฮาล่ะไปตื้น5445
นี่แหละก็มัน ก็จะบอกโอ้ยมันเฉียดยากเลย
โอ้เจ้าก็ฝันแม่นอยู่เดะตาอ้วนเลาอายุ44ย่าง40โอ้43ย่าง 44
แม่นครับผมก็ว่าแม่นอยู่นี่แต่ว่าเพิ่นสิมาบังว่ารถมา43เอาไปมันถึกแล้วมึงยังสิเขียนอยู่แต่ว่าฝันเลยศูนย์ตลอดศูนย์มันขึ้นเห็นไหมก็ศูนย์จังซี่ไหม
อืม อืม บ่น่าศูนย์เลย
อืม
มันหาศูนย์เลยแม่โอ้ยก็ได้มาใส่แบบ59ก็5ไปแล้วบัดนี้
<laughs>
มัน จับได้บักเลข3ตัวไปแล้ว
เออ แม่นได้ซื้อบ่ตกลง
ฮะ
ได้ซื้อบ่
ได้ซื้ออยู่
ซื้อตัวใด
ซื้อบักกันนี่แหละบักกัน59ก็หายแล้วเมื่อเช้านี่หมดไป 200ซื้อย่าง50คูณ50
ติ 54บ่ซื้อ
54บ่ได้ซื้อแล้วหมดเท่านั้นไหม
544นี่
บ่ได้ซื้อเลยมันมีเงินเท่านั้นบ่ได้ซื้อ้เลย
โอ ยข้อยสมาเสียดายนำอีพ่อแท
มาเสียดายคักเนี่ยว่าเอาเสียดายก็จะขอปูไหมก็จะวางสิ
้ อืม
มันบ่มีเด้
ที่แรกมันถูกสามตัวตรงๆบ่ฟิวเลย ที่แรกอั่นเจ้าได้ลงอยู่เดะเนาะ แรกๆเลยหนูบ่ได้ลงหนูมาลงเอาโค้งที่สอง
ในลงโค้งสุดท้าย
ผู้ใดน้อบาดนี้ โอ้ <laughs> ไทเรือนเจ้าของ <laughs> ผู้ใดน้อว่าซั่นจอดหันจอดข้างนี้
<laughs>
หลงไทเรือนเจ้าของพี่น้องเอ้ยบ่แม่นผู้ใดน้องสาวมา
ห่วยบ่ว่าแล้ว ค่อยลงไปแล้ว
ปีใหม่นะคะรวมญาติแต่ว่ามื้อนี้เอิ้นพ่อรัฐมาด่วนกำลังเฮ็ดอิหยังอยู่หั้น
<laughs> เดี๋ยวมื้อแลงสิขอเพิ่นอีกอยู่
เอาผู้มาใหม่ก็มีผู้บ่ทันเห็นพ่อก็มีฝันแต่ต้นงวดฝันจังใดก็ค่ะจังได๋544เอาทวนอีก
เอาเลี้ยงข้างตัวนี้พร้อม ครับ อ๋อ ฝันว่าพ่อผู้หญิงนั่งอยู่เฮียนเฮียนงามงาม
อืม
เลี้ยวขึ้นไปพาดเฮียนก็งามผู้หญิงตัวนั่งอยู่นั่นก็เลยว่า
อา
ผมก็ตอกเลยแล้ว ผู้หญิงสี่เฮียนสี่
อัน ผู้หญิงนี่นั่งเทิงเรือนนี่เรือนพ่อบ่หรือเรือนไผ
บ่เฮียนคนอื่นกลับมันงามมันสูงเหลียวขึ้นไปมันงามเฮียนก็งามแหม
อ๋อคันบ่แม่นเรือนเจ้าของ
อืม
บ่เฮียนเจ้าของนี่
เออ
งามเฮียนก็งามผู้หญิงก็นั่งอยู่ไปตัวนั่นบ่ว่ามึงจะได้ไง ตีเอาเลยไงตีง่ายเลย เอาผู้หญิงสี่เฮียนก็สี่มันงามโพดว่ากำลังสิ
<laughs>
เอาหาผู้ชายเห็นเนี่ยตอกได้หาสี่เดียวตัวเดียวเลยกับทั่ว
เออ มันได้เป็น 544 โอ้มื้อนั้นไปปล่อยอยู่บ้านตัว
บอกตัวก็เลยเป็นหาสี่สี่เลยแต่บอก ครับครับมันปล่อยหันละ
แม่นอยู่อันมีมื้อนั้นเบิกทรัพย์บ่ได้ลงซ้ำบ่ได้มาลงอยู่บ้านมีแต่โอปอลงมื้อนั้น
ครับ นั่นละ นั่นละปล่อยมือนั่นเลย
บาดนี้ก็เลย544กินขาดเลย
ครับ
สามตัวเลย
จั่งไงจั่งบ่ซื้อน่ะแหมซื้อบ่
โอ้ยบัดตื่นมารุ่นมาจะได้มาฝันว่า
อือ
อ้วนชี้สั่งเลย อ้วนได้43ปี44ที่เขาก็บ่ว่าจังบัดมันศูนย์มันขึ้นจะปะตอกจะมาเก่าหาหาเก่าไปแล้วคนชี้สั่งไปแล้วบัดนี้
เอา คนขี่ช้างไปล่ะ
มึงเด้อบัดนี้บาดได้แท้มันอยู่ตัวคุณอยู่บนอยู่แล้ว
เอาเลาอายุ 43ย่าง44
มันเหลียวบน ครับ
พ่อบ่ได้ถามคักมื้อนั้น
นั่นล่ะ
แต่หนูก็ว่าอยู่เดะว่ามันสิย่าง มันก็ตรงเลขพ่อปล่อยมา544เนาะ
แม่นครับผม
คือมันมีอยู่แล้ว งวดนี้เฮ็ดจั่งใดสิได้ต่องวดสิ
งวดนี้ก็จะขอเอาไม้เสร็จแล้วมันพลาดไปเลยเด้
โอ
ข้อปูไม้ละสิให้บ่ให้สิ
สิไปขอตอนใดค่ะ
แม่น
ขอตอนใดกะว่า
ก็ ขอก็จะต้องงวดนี่ละมื้อแลงก็จะฝันละ
มื้อแลงเลยบ่
มื้อแลงก็จะขออีกตัวเลยถืออยู่ดอกแต่ว่าบ่ได้เงินสิวางสิ
เออ
<laughs>
จะขอต่องวดเลยเหรอพ่อ
แต่ว่าก็จะสิให้กินอยู่ดอกกินหยังก็จะให้กินละ
โอ๊ย
เออ
เอาโซ่อีกโซ่อีกนี่แต่เหลือใจถูกบ่ได้เงินบ่ซื้อ
ถืออยู่สิวางสิ แม่นครับ มันเป็นแต่อดเป็นเสียใจในเบิ่งเนี่ยสิวางสิพุ่น
เหลือใจแล้ว เหลือใจนำอยู่ดิไปคันออก54ก็มับหมาเลยเลยเนาะเฮาได้เลยเดะนี่ <laughs> โอ้ยซื้อบ่ว่า
แม่นเออ
มึงเลยล่ะ
445 เลยเนาะเออ
อัดจักร้อยตัวละร้อยจะเป็นนี่ก็จะโอ้ย
เฮาละฟาด54 45 54เท่านั้นแหม44ค่ะบ่มักเลย
ครับ เฮ้ยหนีจากคนนั้น
เขียดตะคากมันฮ้องออกๆบ่เขียดตะคาก
ห้องสองเทียว่าหันวางสิเลขสวกนี่ดิผมนอน
นั่นบอกแล้วว่าฮ้องให้ฟ้าวมาหาแหน่ว่าซั่นก็บ่มามื้อเช้า
ตาม มันห่วงหน่อยพวดเอา ออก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 มันยังเลขสิออกบ่ถืออยู่บ่ออกออกวางสิผมก็ลงไปเขียนงัวเลย
อืม อืม
นอนขึ้นไปท่านโดนเขียนมาเห็นโทรไปหานั่นเลยโอ้ยเดี๋ยว
อืม
มันห่วงหน่อยเทียพวด
อืม
มือแรงดีกว่าอีกอยู่นี่
ฮ้องหน่อยมันฮ้องว่าออกมันก็ออกเด้เนาะพ่อพ่อได้
ก็จังว่านี่แหละ
เออ
ก็ยอมรับตัวนี้